ทีมเลย ตอนตอนมามันดันดัน ตบกลางโถงนะ เป็นจิ้มไม่เป็นจิ้มระบาไหม นี่คุณไม่รู้มันก็ไม่เป็นจิ้มจริงนะ ก็มีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ เมืองไทยครับ วันนี้ผมก็จะมา คุยกันตัวนี้แล้ว ไม่ว่าเอ็ม นี่นี่ยุบปากยุง หนังดูหนัง ก้อนเลยมาเสื้อตีวงเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ยิงนี่ ได้วะ วันนี้ อ๋อชื่อตัวใหม่ เพราะว่าตัวเองมีของมีน้ำมันจริง มีของใหม่ผมไม่ยินเลย ไอ้วันนี้ กดรับแล้วรับมารับของดีกว่าเดี๋ยว ก็ไม่จริงนี่เจม โอ้บอกลูกไม้สวยเลยเนี่ย โอ้ของไม้เจมโคตรสวยเลยปีนี้พี่ไป ตัวก็ไม่สองตัว ผมต้องแต่งตัวไม่ลาวโอ้ ของไม่เลย สุนัขบิด กันนักซิ่ง ที่นี่ก่อนร้องกระโดดมาพรุ่งนี้ นักโทษ นอนดาว ตอนนักโทษเลยกัน ขอให้เปลี่ยน บัตรสุ่มกินปืน เย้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 สุ่มแกนแบบเราอ่ะ มันก็มีตัวตายกันแล้วทุกคน
Time to slice and dice.
มันก็ไปตรงโซนโซนฟรีสไตล์ก่อนไปดูของใหม่ๆก่อนครับ แต่ว่าแต่ว่าเรียนปรับปรับแต่ใหม่ก็สวยนะครับ ก็นะครับที่มีเสียงพูดไม่ค่อยดี ผมต้องก็จัด ของแบบนักนักกินเลย คลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับ ถ้าคุณคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกดติดตามกด subscribe ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมครับ ชุดหมายชุดกล้ามโอ้ผมมีตังค์เดินไปแหล่ทุกคน เกินครับเบรกกันเสร็จแล้วส่วนผมมันเพิ่งอัพวันนี้เมื่อวานผมไม่ได้ว่างวันผมไม่ว่างครับตัวเป็นตัวตีครับ ผมยูทูบเบอร์หน้าใหม่ โอ้งั้นว่ามีของใหม่มาด้วย ทำไมเหมือนกัน นี่ไหนบูโซนระเบิดวะไม่เห็นตีนี่ อ๋อนี่อะไรเนี่ย เอ้ายิ้มที่ระเบิดบ้าไหมคุณทุกคนผมดู ดูเดี๋ยวมันซ้อมระเบิดได้ดูนะครับทุกคน ระเบิดตองห้อย ระเบิดต่อซอยหวานป้าแตน ระเบิดระเบิดสองร้อยซอยหวานป้าแตน อู้กี่เม็ดนะเม็ด คนโคตรเท่เลยหมดนี้ครับทุกคน ดูทุกคนโคตรเท่เลยทุกคน หมดนี้ครับโคตรเท่เลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คปืนใหม่ก่อน มีปืนใหม่ไหมมั้ง เชี่ยเออเขาทำไมนี่นี่ ที่กำเดิม ว่าแล้วเนี่ยปืนใหม่มาแล้วจริง นี่ปืนอะไรวะ ปืนในโฟนหนึ่งกับตัว ก็ใกล้กับเก้าเก้าแปดเลยนะ คุณดูปืนนี้ เหมือนดู ดูลำกล้องสิ คุณดูนี่ปืนใหม่ครับ แต่ผมจะเล่นในดูในในโซวิสไตล์ ปืนนี้เล่นปืนนี้ตั้งเกมเลย เขาหมดสีสีปรับใหม่ด้วยครับผมเล่นหมดสีสีให้ดูด้วยตกหลังไอ้ผมก็มีมีก่อนนี่ไง ทำไมเงียบป่าช้าในนี้ อ่ะยากระโดดไม่ถึงแล้ว ดัง ออกก่อนครับ คุณดูดูดูนี่ปืนใหม่ทุกคนดู มันก็ใกล้กับเก้าแปดนะครับ หมุนที่ damage เท่าไหร่ มันนั่งยิงใช่ไหมครับเปิดยิงหัว damage สามร้อยสี่ร้อยดาวตัวสิบ ขาสิบอาจจะตกจอกรอก เดี๋ยวมันใส่กรอกดู ใส่กรอกสีเลย damage จอกรอกต่อสองนะหนึ่งใส่เมื่อกี้ ต่อไปกรอกสาม กรอกสาม กดสามโมงสี่ ขอฟรีแล้วกัน กับเล็กไม่ดีครับทุกคน ขึ้นหน้าเหม็นนะทุกคน นี่วะ อ่ะย่าว่างก่อน สี่ทุกคนดูสี่สาม ไปหมวกหนึ่ง ติววะ เดี๋ยวผมเล่นกล้องคุณหมอให้ดู ไม่จริงปืนนี่ปืนอะไรตีผมรู้จักปืนนี้ครับ ออกไปดีกว่า โอ้นี้นี้จะมาจะมารีวิวปืนใหม่นะ โอ้ ปืนนี้มันก็ใกล้กล้าเข้าไปเลยผมรู้รูปทรงแล้ว กูรู้ปีวะ ที่กูก็แบบอาซิบว่าหนาทีเรื่อยเลย
แค่เรื่องราวร้ายๆที่มันเข้ามาทำให้เธอต้องเสียน้ำตาเท่าไรเธอยังมีฉันไม่ต้องร้องไห้เริ่มใหม่กับฉัน
ครับสวัสดีครับ คลิปเป็นแบบนี้ครับ
นะเธอ
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย เอาอีกแล้วทุกคนดูสปาผมเล่น ดู อ๋อยิงเลยผมไม่เกินเลย จริงบอมี ยากผมล้มทุกคนผมล้มนะดู ตายยิงหัว ไม่เยอะทุกคน เล่นกากจังทำไมวะ เยอะ อันนี้ก็เล่นไก่อยู่แล้ว เนี่ยผมไก่อีกอะ ทุกคนดูผมดูผมโดนไก่ยิง ตรงในสีมีนั่นด้วยนะสเปซสเปซมาแน่นอนจะบี ได้ประมาณ มาบอกมีของแต่ง เย้เค บอท ผมก็สายไก่เหมือนเดิม ไก่กลางบ้าน